อ่ะสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมเพชรเจ้าสัวนะครับพัชรพีอธิพิพัฒน์กุลนะครับก็จะพาพวกเรานะครับมาพบกับเคสนะครับตัวอย่างนะครับอีกหนึ่งเคสละกันนะครับที่ได้มาใช้ผลิตภัณฑ์เอโดซีของพวกเรานะครับอ่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับได้นะอ่าโอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นนะครับเคสของนะครับจากทางลาดกระบังนะฮะก็คือคุณพี่
ตู่
พี่ตู่นะฮะ
กรีฑาพลเหลืองอ่อน
กรีธาพลเหลืองอ่อนนะครับมีอาการอะไรครับพี่ตู่
หมอบอกว่ามีก้อนเนื้ออยู่ในสมอง
อ๋อมีก้อนเนื้ออยู่ในสมอง
เขาบอกว่าเป็นเนื้อร้าย
เนื้อร้ายอ่าเนื้อร้ายนะครับ
ก็เลยเอาผมไปฉายแสง
อ่าก็เลยไปฉายแสง พอฉายแสงออกมาปุ๊บ
ฉายแสงเสร็จ กลับมา เอ็กซเรย์
อืม
หมอบอกว่าก้อนเนื้อมันโต
อ๋อก็คือก้อนเนื้อมันโตมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ก็เลยผ่าตัดรอบสอง
ก็คือผ่าตัดรอบสองนะครับ พอผ่ารอบสองมาปุ๊บเนี่ยร่างกายก็คือเริ่มจะ ขยับไม่ได้
ใช่
ถูกไหมปกติเนี่ยมันจะมีแค่แขนชักกระตุกนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือแขนเนี่ยตอนตอนที่ผ่าตัดตอนนั้นนะฮะคือแขนก็จะขยับไม่ได้เลยใช่ไหมขาล่ะครับขาซีขวาเป็นไง
ครับ ครับ ก็
ขยับได้ไหมตอนตอนที่ผ่าตัดตอนนั้น
ยกได้นิดหน่อย
นิดหน่อยนะฮะนิดหน่อย
พอเดินลากลาก
ก็คือต้องลากขาไปงั้นนะเนาะ
ลากขาไปช่วย ไอ้ไอ้ที่ถามขา
ครับอ๋อก็คือมีมีสามขาช่วยไป นะครับ
สามขาที่ลากไปเดินไป
ครับผมแล้วอาการที่เป็นนี่ก็ประมาณหกเดือนเนาะ
ครับ
นะครับแล้วพอได้มาเจอเอโดซีของเรานะฮะอ่านี่นะเอโดซีของเราใช่ไหมกินตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ครับกินตัวนี้ครับ
อ่าโอเคกินไปกี่ขวดครับ
สองขวด
สองขวดเนาะนะครับใช้เวลาในการกินสองขวดนี้เท่าไหร่
อาทิตย์ละขวดอะครับ
อาทิตย์ละขวดนะซึ่งปกติเอโดซีของเราเนี่ยนะครับถ้าเป็นโรคทั่วๆไปเนี่ยอาจจะต้องใช้ได้ถึงเกือบเดือนเนาะ
ครับ
นะฮะแต่อย่างของพี่กีฑาพลเนี่ยอันนี้เราเป็นในกลุ่มของนะครับกลุ่มมะเร็งหรือว่ากลุ่มเนื้องอกเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะต้องใช้เยอะกว่าคนอื่นเขาหน่อยก็คืออาทิตย์ละหนึ่งขวดแต่ถ้าผ่านไปสองขวดแล้วอาการเป็นยังไงบ้างอะมาเล่าตอนนี้ดีกว่าว่าหลังจากกินเอโดซีไปผ่านไปสองขวดเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ พูดคล่อง
อ่าพูดคล่องขึ้นแล้วนี่เหมือนจะตอนนี้เริ่มคุยกันได้แบบสบายๆแล้วนะ
ครับ สบายสบาย
<laughs> สบายๆแล้วนะฮะแขนเป็นไงบ้างครับแขนแขน อ้าวนี่ยกขึ้นได้สูงเลย
ยกขึ้นได้
ก็คือเมื่อก่อนนี่มันจะยกได้ไม่สูงใช่ไหม
ครับ
โอ้โหตอนนี้ยกขึ้นสูงเลยแล้วขาล่ะครับ ขานี่ขยับได้ไหม
ขยับได้
โอ้โหนี่ถ้าเห็นภาพนี้ยกขาขึ้นมาเตะเลยนะนะฮะสุดยอดสุดยอดนะฮะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอ่าถามอย่างนี้ดีกว่าถามในฐานะคนกินเรามีความเชื่อกับเอโดซีนี่ขนาดไหนครับ
อ่า เต็มร้อยอ่ะ
เต็มร้อยใช่ไหมก็คือมันแตกต่างแบบชัดเจนเลยใช่ไหมฮะก่อนที่จะกินกับหลังกินเนี่ย
อ่า แล้วตื่นขึ้นมา
ครับ
มันโล่งอ่ะ
อ่ามันโล่ง
มัน รู้สึกว่า
หายใจโล่งดี
อ่า
หัวใจก็เต้นสบายดีใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อ่า
แล้ว คนอื่น ที่มองเราอ่ะ
ครับ
เขา ดูว่าเราสดใสขึ้นอะไรขึ้น
อ่าดูว่าเราสดใสขึ้นแล้วเนาะ นะครับ แปลว่านี่มั่นใจเลยนะว่ากินตัวนี้ดีมากขึ้น
ครับ
นะครับเอางี้นะฮะไหนๆก็เราก็เป็นคนหนึ่งที่กินแล้วก็ดีแล้วเนาะนะครับอาจจะมีเพื่อนๆเราอีกหลายคนเนี่ยอาจจะมีอาการคล้ายๆกับเราแต่เขาอาจจะยังไม่เคยกินเอโดซีฝากอะไรไปให้เพื่อนๆเราหน่อยดีกว่าครับนะว่ากินตัวเอโดซีเราเนี่ยนะครับเป็นยังไงแบบไหนบ้างชักชวนเพื่อนมากินแล้วกันเนาะอ่ะอ่ะลองฝากให้กับเพื่อนๆเราหน่อย
ครับ
ลองชักชวนเขานะฮะ ชักชวนให้เพื่อนๆลองมากินเอโดซี
เพื่อนๆมากิน เอ็ม เอ ซี
อ่า
ลองดี คุณจะคุ้ม แล้วว่า ยาสวรรค์มีจริง
โอ้โหยาสวรรค์มีจริงนะฮะสุดยอดมากๆนะครับอ่ะโอเคขอบคุณนะฮะพี่กีทาพลมากเนาะนะครับรอบนี้เรามาคุยกันเนี่ยคุยประมาณนี้แล้วนะผ่านไปสองขวดนะครับเดี๋ยวลองมาดูว่าหลังจากนี้กินเพิ่มเข้าไปปุ๊บอาจจะมาโอ้โหคุยแข่งกับผมปลอเลยเนาะนะฮะอ่ะโอเคขอให้พี่กีทาพลหายไวๆแล้วกันนะครับอ่ะขอบคุณนะครับอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับอ่ะบ๊ายบายครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ